สวัสดีครับ ดูบรรยากาศรอบๆ ตอนนี้เราอยู่ในงาน Motor Show 2017 แล้วนะครับ ก็ ปีนี้มีค่ายรถยนต์มาเข้าร่วมกว่า 30 ค่ายรถยนต์นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ guideline ให้คุณนะฮะว่ารถยนต์รุ่นใหม่ในปีนี้อะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวตามรับชมกันเลยครับ Chevrolet Colorado High Country Storm หลังจากที่มีปรับโฉมครั้งใหญ่นะครับ ก็แยกทางกับ Isuzu แล้วก็พัฒนารถยนต์ในแบบของตัวเอง เน้นความดุดันสไตล์อเมริกัน ก็ชัดเจนในตัวเองมากขึ้นนะครับ High Country Storm เนี่ยสีหลักที่ใช้คือตัวถังสีน้ำเงิน แล้วก็ตกแต่งด้วยสีดำก็มีอุปกรณ์เสริมหล่อมาให้แบบเพียบเลย ไม่ต้องเอาไปเข้าร้านรวงที่ไหนอีก ในงานมอเตอร์โชว์นี่ก็เปิดราคาจำหน่ายนะครับ รุ่น 2.5L Storm ขับเคลื่อน 2 ล้อ เกียร์อัตโนมัติ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 128,000 บาท แล้วก็รุ่น 2.5 ลิตร Storm ขับเคลื่อน 4 ล้อ เกียร์อัตโนมัติ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 198,000 บาทครับ Isuzu Mu-X 2017 ก็อยู่นิ่งไม่ได้แล้วจริงๆนะครับสำหรับ Isuzu หลังจากที่ตลาด SUV และรถ PPV ออกรุ่นใหม่มาเพียบ แข่งขันกันอย่างดุเดือดเลย ก็ Isuzu Mu-X 2017 ก็ประกาศ Minor Change ในช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ ได้อุปกรณ์ใหม่ที่ทันสมัยมากขึ้น ได้ชุดไฟใหม่ พัดกันชนหน้าหลัง ภายในก็ปรับเปลี่ยนเครื่องเสียง การตกแต่งด้วยเช่นกันนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล มีให้เลือกทั้ง 1.9 และ 3.0 ลิตร DDI Blue Power อย่างเช่นเคย ราคาจำหน่ายสำหรับ Isuzu Mu-X 2017 ก็เริ่มต้นที่ 199,000 บาทนะครับ ไปถึง 1,486,000 บาท Mitsubishi Pajero Sport 2017 ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่ถึงเวลาต้องขยับตามนะครับ เพราะว่ารุ่นท็อปครั้งที่แล้ว ปรับโฉมไปเมื่อ Motor Expo ก็คราวนี้จะเป็น 2 รุ่นย่อยล่างนะครับ ได้เบรกมือไฟฟ้า ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ กล้องมองรอบคัน 360 องศา เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ ส่วนราคาจำหน่ายก็มีเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ ในรุ่น GLS LTD ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ขยับเป็น 1,289,000 บาท อีกรุ่นหนึ่ง GT ขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,389,000 บาทครับ Nissan Navara Black Edition 2017 รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นพิเศษรับงานมอเตอร์โชว์เลยนะครับ ก็ได้การตกแต่งเข้มดุดันรอบคัน ทั้งไฟหน้าแบบ LED สีดำ กระจังหน้าสีดำ ล้ออลลอยสีดำขนาด 18 นิ้ว และก็อีกหลายส่วนเลยนะครับ เปิดราคาจำหน่าย 3 รุ่นย่อยนะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 786,000 บาท ถึง 918,000 บาทครับ Mazda MX-5 RF ครับ รถยนต์รุ่นนี้ก็เป็นแบรนด์ไอคอนของ Mazda เลยนะครับ ก็นี่คือเป็นรถสปอร์ต roadster เปิดประทุนด้วยระบบไฟฟ้านะครับ เป็นเจ้าของรางวัล World Car of the Year เมื่อปีล่าสุดนะครับ ปี 2016 มาพร้อมกับหลังคาไฟฟ้าที่สามารถเปิดปิดได้ภายในเวลา 13 วินาที ไม่เชื่อต้องไปสัมผัสด้วยตาคุณเองกับราคาจำหน่าย 2,800,000 บาทครับ Mazda CX-3 ปี 2017 นะครับ เจ้าของรางวัล Thailand Car of the Year 2016 หลักๆ คือเพิ่มระบบควบคุมสมรรถนะ G-Vectoring Control ทุกรุ่นย่อยปรับพวงมาลัยดีไซน์ใหม่ มาตรวัดดีไซน์ใหม่ แล้วก็มีการปรับอุปกรณ์บางรายการแต่ละรุ่นย่อยด้วยนะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 835,000 บาท ถึง 1,193,000 บาท ไปสัมผัสรถคันจริงได้ที่งานเลยครับ Honda CR-V 2017 ใหม่แกะกล่องจริงๆนะครับสำหรับ Honda CR-V 2017 ก็มีจุดเด่นเลย เครื่องยนต์ดีเซล 1.6 ลิตรเทอร์โบนะครับ แล้วก็ได้เบาะ 3 แถว 7 ที่นั่ง และนี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่จะมาเผยโฉมต่อหน้าสาธารณชน ให้ได้เห็นและก็ได้สัมผัสรถกันจริงๆนะครับ ก็สำหรับใครที่ไปงานมอเตอร์โชว์แล้วไม่ยอมไปดู CR-V นี่ก็เหมือนไปไม่ถึงงานเลยนะครับสำหรับ CR-V มีให้เลือกทั้งหมด 4 รุ่นย่อย ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,399,000 บาท ถึง 1,699,000 บาทครับ Subaru Impreza 2017 เป็นรถยนต์รุ่นแรกของ Subaru นะครับ ที่ได้รับการพัฒนาบนแพลตฟอร์มใหม่ที่เรียกว่า Subaru Global Platform ภาษาการออกแบบใหม่ Dynamic X Solid ที่ยังคงเอกลักษณ์กระจังหน้าทรงหกเหลี่ยม ไฟหน้าตาเหี่ยวนะครับ Hawk Eye ฟีเจอร์ล้ำสมัย แต่ก็ยังไม่เริ่มจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ แต่นี่อาจจะเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างอะไรจาก TC Subaru ประเทศไทยก็ได้ ใครที่เป็นสาวกของ Subaru ก็สามารถไปสัมผัสรถคันจริงได้ที่งาน Motor Show 2017 นี้เลยครับ สำหรับ Motor Show 2017 ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งจะจัดถึงในวันที่ 9 เมษายน 2560 ณ อาคาร Challenger Hall 1-3 Impact เมืองทองธานี ค่าบัตรเข้าชมงานนะครับ 100 บาท สำหรับวันธรรมดาก็เริ่มเที่ยงปิดงาน 4 ทุ่มนะครับ ส่วนสำหรับวันเสาร์อาทิตย์ก็เปิดไวหน่อย 11 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับ ก็งานนี้มาเดินเล่นก็เพลินหูเพลินตาครับ หารถใหม่มอเตอร์ไซค์ใช้ งานนี้เป็นโอกาสอันดีเลยนะครับ เพราะว่ามีโปรโมชั่นมาเพียบเลยนะครับ ใครที่อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม สามารถกดอ่านได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กันด้วยนะครับ รับรองรายการรถใหม่ไฟกระพริบจะมีข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์มาฝากอย่างจุใจแน่นอนเลยครับ